เรื่องราวของหัวหน้าครอบครัวที่ถูกฆาตกรรม ผู้หญิง7คนที่ต่างมีแรงจูงใจแอบแฝง ต้องไขปริศนาและตามหาฆาตกรตัวจริง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลย กับอ๊บสปอยภาพยนตร์เรื่อง7สตรี1ฆาตกรรม ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ หนังเปิดมาที่ซูซานน่าเธอกำลังเดินทางกลับบ้าน เมื่อไปถึงซูซานน่าพบกับสาวใช้คนใหม่ที่เธอไม่คุ้นเคยเลย สาวใช้แนะนำตัวว่าเธอชื่อมาเรีย ซูซานน่าบอกพ่อของเธอเล่าเรื่องมาเรียให้เธอฟังทางจดหมาย มาเรียคิดว่าซูซานน่าจะมาถึงตอนเที่ยงซะอีก ซูซานน่าบอกนั่นเป็นเพราะเธอทันรถไฟเที่ยวแรก จากนั้นซูซานน่ามาทักทายคุณยาย คุณยายขาเจ็บจึงต้องนั่งวีลแชร์อยู่ตลอด คุณยายบ่นว่าเธอน่ะไม่อยากเป็นภาระของคนอื่นแบบนี้หรอก จากนั้นคุณแม่ก็เดินเข้าบ้านมา คุณแม่แปลกใจไม่น้อยเพราะคิดว่าซูซานน่าจะมาถึงตอนเที่ยง คุณแม่ยังได้กลิ่นบุหรี่จากตัวซูซานน่าอีก แต่ซูซานน่าก็โกหกว่าเธอไม่ได้สูบ และถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง แม่บอกพ่อไม่ออกจากบ้านมาหลายวันแล้วถ้าอยากเจอก็ไปปลุกในห้องนอนแขก พ่อกับแม่แยกห้องนอนกันมาสักพักแล้วเพราะพ่อกลดังมาก จากนั้นก็ถึงเวลาทานมื้อเช้า คุณแม่บอกมาเรียไม่ต้องไปปลุกมาเชลโลให้เขานอนต่ออีกหน่อย ในระหว่างที่ซูซานน่าคุณยายและคุณแม่กำลังทานอาหารเช้า นาอากอติน่าน้องสาวของคุณแม่ก็เดินเข้ามาด้วยท่าทางหงุดหงิดเพราะน้องสาวซูซานน่าเปิดโคมไฟไว้ทั้งคืนจนเธอนอนไม่หลับ จากนั้นคาเทรีน่าเดินเข้ามา และบอกว่าน้าโกหกตกนรกนะ ซูซานน่าเข้าไปกอดน้องสาวด้วยความคิดถึง ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันคริสต์มาส คุณแม่บอกให้มาเรียไปปลุกคุณมาเชลโลได้แล้ว เอากาแฟไปให้เขาด้วยและแจ้งว่าซูซานน่ามาถึงแล้ว มาเรียไปเคาะประตูแต่มาเชลโลก็ไม่ตอบ คุณแม่บอกให้มาเรียเปิดประตูเข้าไปเลยเขาหูไม่ดี แต่เมื่อมาเรียเข้าไปเธอถึงกับกรีดลั่นบ้าน มาเชลโลมีมีดปากกลางหลังและเขาตายแล้ว ทุกคนช็อกมากคาเทลีน่ารีบเข้าไปดูทันที จากนั้นก็ล็อกประตูเอาไว้ จะได้ไม่มีใครเข้าไปในห้องนั้นจนกว่าตำรวจจะมา แต่คุณแม่อยากเข้าไปเห็นกับตาเผื่อพ่อยังต้องการพวกเราอยู่ เมื่อทุกคนเข้าไปในห้องก็พบมาเชลโลเสียชีวิตแล้วจริงๆ คาเทลีน่าบอกฆาตกรต้องอยู่ในนี้แน่ นาอากอสติน่าที่เห็นแบบนั้นถึงกับเป็นลมล้มลงไป ทุกคนตอนนี้กำลังสติแตก มาเรียบอกชัดเจนว่าคุณมาเชลโลถูกฆาตกรรม เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแจ้งตำรวจ คุณยายเอาแต่ดื่มเหล้าจนถูกคุณแม่ต่อว่า คาเทลีน่าพบว่ามีคนตัดสายโทรศัพท์บ้าน ในตอนนั้นเองมีเสียงดังเกิดขึ้น ทุกคนตกใจมาก คาดว่าเสียงนั้นต้องมาจากห้องคาเทลีน่า และไฟก็เกิดติดติดดับดับๆต้องมีใครสักคนขึ้นไปดูข้างบน มาเรียบอกงั้นเธอไปเอง เมื่อมาเรียขึ้นไปดูก็พบว่าไม่มีคนอื่นอยู่ในบ้าน มาเรียเธอสงสัยว่าเมื่อคืนนี้หมาไม่เห่าเลย ปกติถ้ามีอะไรนิดหน่อยมันก็เห่าแล้ว หมายความว่าฆาตกรต้องเป็นคนที่รู้จักบ้านนี้ดี ทุกคนจึงมาหารือกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น มาเรียเป็นคนใช้โทรศัพท์คนสุดท้ายเพราะเธอต้องโทรไปสั่งฟืน นั่นก็แปลว่าโทรศัพท์ยังใช้ได้จนถึง7โมงเช้า คุณยายบอกมาเชลโลตอนนี้กำลังถังแตกจนถึงขั้นขอหุ้นธนาคารของเธอและเขาโกรธมากที่คุณยายไม่ยอมให้ซูซานนาถามว่าใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดถ้าพ่อตายคุณแม่เดาว่าครึ่งหนึ่งคงเป็นแม่และอีกครึ่งหนึ่งคงเป็นลูกๆแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องพินัยกรรมของพ่อคาเทลินาบอกถ้าพินัยกรรมของพ่อเป็นชื่อเวโรนิก้าล่ะเธอเป็นรักแรกของพ่อที่ยังนัดเจอกันอยู่เสมอคุณแม่รู้เรื่องนี้ดีแต่บอกว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนกันแม่ไม่ได้หึงเลยสักนิดเพราะเวโรนิก้าน่าเบื่อและจืดชืดซูซานนาถามอีกว่าเมื่อคืนพ่อเข้านอนกี่โมงแต่คุณแม่ก็ตอบไม่ได้ทำเอานาอากอติน่าโมโหที่คุณแม่ไม่ยอมอยู่กับมาเชลโลจนเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคุณแม่บอกเธอรู้ดีว่าอากอติน่าแอบรักมาเชลโลทำให้อากอติน่าสติแตกว่ามันไม่ง่ายหรอกนะที่บนโลกนี้มีคนนับล้านแต่เธอมาตกหลุมรักผู้ชายที่อยู่บ้านเดียวกันแถมยังเป็นสามีของพี่สาวอีกคาเทลิน่าไม่พอใจเพราะคุณแม่ให้คุณน้าอยู่ที่นี่แต่น้ากลับตอบแทนแม่แบบนี้แต่อากอติน่าบอกความรู้สึกที่เธอมีต่อมาเชลโลคือความบริสุทธิ์ใจจากนั้นทุกคนก็เริ่มสงสัยมาเรียแต่มาเรียไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะฆ่าคุณผู้ชายเมื่อคืนนี้เธอเอาชาสมุนไพรไปให้ตอนเที่ยงคืนคุณผู้ชายดูมีท่าทีไม่ค่อยดีนักในตอนนั้นเองคุณยายกรี๊ดหนักมากเพราะหุ้นธนาคารของเธอหายไปคาเทลิน่าบอกคุณยายเก็บไว้ใต้ที่นอนแบบนั้นเป็นที่แรกที่โจรจะหาอากอติน่าคิดว่าคุณยายอาจจะแอบขายไปก็ได้และไม่แบ่งส่วนแบ่งให้เราคุณยายบอกเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเธอนอนทับมันทั้งคืนอากอติน่าบอกไม่จริงเธอได้ยินเสียงกุกกุกกักกักจากห้องแม่ทั้งคืนอากอติน่าสงสัยว่าคุณแม่เป็นคนฆ่ามาเชลโลหรือเปล่าเพราะใครๆก็รู้ว่าพี่แต่งงานกับเขาเพราะเงินคุณแม่บอกตานั่นขี้เหนียวจะตายชีวิตสมรสหลายอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นเธอมีลูกสาวให้เขาถึง2 คนต้องทนอยู่กับเขามาเป็น10 10 ปียังจะมากล่าวหาว่าเธอแต่งงานกับเขาเพื่อเงินอีกคุณแม่โมโหมากและจะออกไปแจ้งตำรวจจากนั้นไม่นานคุณแม่พบว่ารถสตาร์ทไม่ติดมีคนตัดสายไฟเครื่องยนต์ในตอนนั้นมีเงาตรงหน้าต่างทำให้ทุกคนตกใจมากฆาตกรตัวจริงอาจจะกลับมาแต่คนคนนั้นคือเวโรนิก้าเมื่อชั่วโมงก่อนเธอได้รับโทรศัพท์ว่ามาเชลโลถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับอึ้งและพูดไม่ออกเวโรนิก้าจึงเดินตรงไปเคาะประตูห้องมาเชลโลและพบว่าห้องล็อกเวโรนิก้าจึงบอกว่าเปิดประตูให้เธอเดี๋ยวนี้คุณแม่บอกเขาตายแล้วเขาโดนมีดปักที่กลางหลังเวโรนิก้าบอกว่าคนที่โทรหาเธอเป็นผู้หญิงทุกคนสงสัยว่าเวโรนิก้ารู้ได้ยังไงว่านั่นเป็นห้องของมาเชลโลแต่เวโรนิก้าก็ไม่ตอบเธออยากดูมาเชลโลให้เห็นกับตาคุณแม่บอกกุญแจห้องอยู่ตรงเปียโนเวโรนิก้าเดินไปหยิบโดยไม่ต้องให้ใครบอกว่าอยู่ตรงไหนปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ไม่ใช่กุญแจดอกนี้ชัดเจนว่ามีคนเปลี่ยนกุญแจคาเทริน่าเดินตรงมาถามเวโรนิก้าว่าเธอยังไม่ตอบคำถามเรานะเวโรนิก้าบอกมาเชลโลซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากย่าของเธอมันเป็นบ้านของตระกูลมาหลายรุ่นและเธอรู้มาสักพักแล้วว่ามาเชลโลนอนห้องนี้อากอติน่าสงสัยว่าเวโรนิก้าอาจจะมาที่นี่บ่อยนะเพราะหมามันไม่ยอมเห่าปกติมันจะเห่าคนแปลกหน้าคุณแม่บอกเธอไม่อยากฟังเรื่องหมาแล้วเวโรนิก้าบอกอากอติน่าว่ามาเชลโลพูดถึงเรื่องเธอเยอะเลย และเวโรนิก้าก็ขอตัวกลับ แต่คาเทลิน่าไม่ยอมให้กลับเพราะตอนนี้เวโรนิก้าก็เป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว เวโรนิก้าพบว่าข้างนอกมีพายุหิมะ เธอจึงจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อ ทุกคนตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยกันหมด ซูซาน่าเชื่อว่ายังไงก็ตามฆาตกรต้องเป็นหนึ่งในนี้ คาเทลิน่าบอกซูซาน่าเองก็เหมือนกัน ซูซาน่าบอกจะเป็นไปได้ไงเธอเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ คาเทลิน่าบอกพี่อาจจะกลับมาตอนเช้าเพื่อตบตาพวกเราก็ได้ เมื่อคืนนี้พี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ พอเธอได้ยินเสียงพี่หลังประตูตอนประมาณตี 3ซูซาน่ายอมรับว่ามันคือเรื่องจริง ทุกคนตกใจมากทำไมซูซาน่าทำแบบนี้ ซูซาน่าบอกนั่นก็เพราะเธออยากคุยกับพ่อตามลำพัง บ้านนี้มันหาความเป็นส่วนตัวไม่ได้เลย แม่บอกแม่เชื่ออย่างนั้นแต่ลูกมีอะไรจะบอกพ่อ ซูซาน่าบอกตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง ทุกคนที่รู้แบบนั้นช็อกมาก มาเรียออกมาบอกว่าตอนนี้อาหารที่คุณมาเชลโลสั่งเธอไว้เตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้ว ทุกคนทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย เวโรนิก้าบอกมาเรียทำอาหารอร่อยมาก ทำไมมาอยู่ในที่ที่ห่างไกลแบบนี้ และเวโรนิก้ามั่นใจว่ามาเรียต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่นอน มาเรียยอมรับว่าจริงเธออยู่ที่นี่เพื่อมาเชลโล แต่ตอนนี้มาเชลโลไม่อยู่ที่นี่แล้วเธอจึงต้องขอตัวก่อน อากอตินาที่รู้แบบนั้นเธอถึงกับเป็นลมล้มลงไปอีกรอบ คุณแม่คิดว่ามาเชลโลต้องจ่ายเงินจ้างมาเรียมาทำแบบนี้แน่ มาเรียบอกเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเงิน เพราะความจริงแล้วเธอชอบนอนกับมาเชลโล เธอทำในสิ่งที่คุณแม่ไม่อยากทำอย่างน้อยก็กับมาเชลโล คุณแม่จึงปล่อยมาเรียไป ไม่นานหลังจากนั้นมาเรียก็กลับมา เพราะประตูด้านนอกมีคนล็อกเอาไว้ คาเทลิน่าบอกฆาตกรต้องเป็นหนึ่งในพวกเราแน่ ทุกคนตอนนี้เริ่มเผยความลับออกมาแล้ว เวโรนิก้าบอกเธอก็มีความลับ แต่ความลับนี้เป็นของอากอติน่า เธอมีจดหมายที่อากอติน่าเขียนหามาเชลโล ตอนที่มาเชลโลได้อ่านเขาหัวเราะซะดังลั่น ทุกคนผิดหวังในตัวอากอติน่าเพราะนี่มันคงไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ใจแล้ว อากอติน่าจึงยอมรับว่าเมื่อคืนเธอเข้าไปในห้องของมาเชลโล เพื่อบอกให้เขาลืมคำบางคำในจดหมาย น่าจะก่อนที่มาเรียไปเสิร์ฟชาสมุนไพร ในตอนนั้นอาการป่วยของอากอติน่าก็กำเริบ ทุกคนจึงรีบไปหายา คาเทเลนาบอกเธอหายาในห้องน้ำแล้วแต่หาไม่เจอ คุณยายจึงบอกถ้างั้นเธอจะไปหาเองแล้วก็ลุกขึ้น ทุกคนตกใจมากที่เห็นคุณยายเดินได้ ซูซาน่าพบกล่องยาอยู่ใต้เตียงแม่ คุณแม่บอกต้องมีใครในนี้พยายามใส่ร้ายเธอแน่ ทุกคนจึงสงสัยเวโรนิก้า เพราะคนในครอบครัวคงไม่มีใครอยากทำร้ายอากอติน่า มาเรียบอกเมื่อคืนเวโรนิก้าอยู่ที่นี่ เธอได้ยินเวโรนิก้ากับมาเชลโลคุยกันเรื่องพินัยกรรม ตอนเธอกำลังย้อนเข้าไปเก็บถ้วยชา เธอได้ยินเสียงเธอจึงไม่ได้เข้าไป เวโรนิก้าบอกเธออยู่ที่นี่จริงแต่เธอไม่ได้ฆ่าเขา และสงสัยว่าคุณแม่นั่นแหละเป็นคนฆ่าเพราะเรื่องพินัยกรรม ซูซานน่าบอกเธอรู้เรื่องนี้พ่อบอกเธอเมื่อคืน พ่อยังไม่ได้เปลี่ยนพินัยกรรม พอเธอบอกพ่อเรื่องเด็กพ่อบอกดีแล้วที่เธอบอกพ่อ เพราะวันนี้เขาจะไปพบทนายและจะใส่ชื่อเธอลงในพินัยกรรมด้วยทำให้คุณแม่ที่รู้แบบนั้นโกรธมากเพราะคิดว่าซูซานน่าพยายามใส่ร้ายเธอ แถมเธอยังไม่เห็นผู้ชายสักคนมากับซูซานน่า คุณยายบอกเลิกว่าลูกแบบนั้นสักที แกเองก็เป็นแบบเดียวกันนั่นแหละ คุณแม่จึงเอาขวดเหล้าทุบหัวยาย และเอายายไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ และบอกว่ายายเมามากแล้ว ซูซานน่าสงสัยในสิ่งที่ยายพูดความจริงคืออะไรกันแน่ ซูซานนารู้สึกแย่มากที่รู้ความจริงแบบนี้ แม่เล่าว่าแม่ท้องได้3 เดือนตอนแต่งงานกับพ่อ พ่อเองรู้มาตลอดที่พ่อยอมแต่งงานกับแม่เพราะเรื่องเงิน แต่ที่ผ่านมาเขาเป็นพ่อที่ดีมาก รักซูซานนาไม่น้อยกว่าคาเทลีนาเลย ซูซานนาอยากรู้ว่าพ่อแท้ๆของเธอคือใคร แม่เล่าว่าเขาคือรักแรกของแม่ เขาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ ซูซานนาเกิดจากความรัก ตอนซูซานนาไปหากล่องยาซูซานนาเห็นแม่เก็บกระเป๋า แม่บอกแม่อยากไปแค่ยังรอจังหวะเหมาะๆอาจจะให้ผ่านเทศกาลไปก่อน เวโรนิก้าแอบฟังและได้ยินทั้งหมด มาเรียเข้าไปหาอากอตินา อากอตินาเธอไม่มั่นใจในตัวเองเลย ขนาดหลานสาวของเธอยังมีประสบการณ์ส่วนเธอคงทึนทึกไปจนตาย และถามกับมาเรียว่าทำยังไงถึงยั่วยวนผู้ชายได้ มาเรียบอกคุณควรออกไปข้างนอกไม่ใช่หมกมุ่นอยู่แต่ในนี้ แต่อากอตินาเธอไม่มั่นใจในตัวเองเพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่มีเสน่ห์ แต่มาเรียไม่คิดแบบนั้น อากอตินาต้องคิดว่าตัวเองสวยอยู่เสมอ และจะทำการเปลี่ยนลุคให้เธอ คาเทลินาคิดว่าเวโรนิก้านี่แหละที่เป็นคนฆ่าพ่อ ซูซาน่าพบกระเป๋าของเวโรนิก้าวางอยู่ เธอจึงแอบเปิดดูและพบว่ามีปืนอยู่ในนั้น ทุกคนที่เห็นตกใจมาก ในตอนนั้นอากอตินาลงมาพร้อมลุคใหม่สุดแซ่บ ทุกคนก็ชื่นชมว่าเธอดูสวยมาก เวโรนิก้ายืนยันว่านี่ไม่ใช่ปืนของเธอ และคิดว่าฆาตกรตัวจริงกำลังพยายามใส่ร้ายพวกเราอยู่ ในตอนนั้นไฟเกิดดับ มาเรียทนไม่ไหวแล้วที่ต้องอยู่แบบนี้ เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ เวโรนิก้าเธอไม่ไป คาเทลิน่าจึงบอกให้แม่เฝ้าเธอเอาไว้ เวโรนิก้าเชื่อว่าคุณแม่ต้องมีชู้แน่ และอาจจะเป็นเหตุผลที่ฆ่ามาเชลโล คุณแม่บอกเธอจะไปจากมาเชลโล เธอเก็บกระเป๋าเอาไว้แล้วเพิ่งบอกกับเขาเมื่อคืนนี้ เป็นเรื่องจริงที่เธอมีชู้และมีความสุข แต่เธอจะไปเพื่ออยู่คนเดียว ความฝันของเธอคือการกลับบ้านมาตอนกลางคืนและไม่เจอใครเลย เวโรนิก้าเห็นใจคุณแม่อยู่ไม่น้อยที่ทนมาถึง 25 ปี ถ้าเป็นเธอคงทนไม่ได้ คุณแม่ถามว่าเวโรนิก้ามีคนรักไหม เวโรนิก้าตอบเธอมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ใช่มาเชลโลแน่นอน เธอเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าชู้รักของคุณแม่คือใคร ทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะพูดชื่อพร้อมกัน เมื่อนับถึง3ทั้งสองคนพูดชื่อผู้ชายคนเดียวกัน นั่นคือคุณจันนูติ เมื่อได้ยินแบบนั้นแม่ตรงไปตบเวโรนิก้าทันที ทางด้านคนอื่นๆที่ออกมาดูข้างนอก คาเทลิน่าพยายามปีนข้ามแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ในตอนนั้นทุกคนได้ยินเสียงแม่ร้อง จึงรีบกลับไปดูฆาตกรตัวจริงอาจจะย้อนกลับมา ในระหว่างที่คนอื่นๆกำลังกลับเข้าบ้าน มาเรียสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ห้องของมาเชลโล เวโรนิก้ากับแม่ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เวโรนิก้าจึงขอสงบศึก เพราะเราเองก็มีรสนิยมคล้ายกัน ทั้งที่เราสองคนต่างกันสุดขั้ว คุณแม่บอกให้เวโรนิก้าจูบเธอสิ เพราะเธออยากรู้ว่าการจูบผู้หญิงมันเป็นยังไง ทั้งสองคนจึงได้จูบกัน ในตอนนั้นทุกคนกลับมาพอดี แม่บอกให้คาเทลิน่าไปเอายายออกมาจากห้องเก็บของ มาเรียเหมือนจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง คุณยายไม่เป็นไร พอได้สติก็บอกว่าแม่นั่นแหละที่เป็นคนฆ่ามาเชลโล มาเรียบอกกับทุกคนว่าเธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว และคาเทริน่าก็ควรพูดความจริง คาเทริน่าจึงยอมเล่า เมื่อคืนนี้เธอซ่อนตัวอยู่หลังม่าน เธอเห็นและได้ยินทุกอย่าง ตอน4 ทุ่มคุณยายผู้อาศัยบ้านพ่อมาเป็น10 ปี ปฏิเสธไม่ยอมยกหุ้นให้เขา ตอน4 ทุ่มครึ่งน้าอากอติน่าเข้ามาบอกพ่อให้ลืมๆในสิ่งที่เธอเขียน แต่พ่อก็อยากให้น้าออกไป ตอน5 ทุ่มแม่เข้ามาบอกว่าจะทิ้งพ่อไป เป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ยอดเยี่ยม ตอนเที่ยงคืนมาเรียเข้ามาเสิร์ฟชาสมุนไพร ตอนตี 1น้าอากอติน่าพยายามเข้ามาหาพ่ออีกครั้ง แต่คราวนี้พ่อไม่ยอมให้เธอเข้าห้องด้วยซ้ำ ตอนตี 1:30เวโรนิก้าก็มา เธอเข้ามาได้ทุกเมื่อเพราะมีกุญแจ เธอต้องการเงินเพราะอยากกลับไปปารีส ตอนตี 3ซูซาน่ามาบอกข่าวดีให้พ่อได้รู้ หลังจากนั้นคาเทลิน่าก็ออกมาจากหลังม่าน และบอกกับพ่อว่าเธอเห็นและได้ยินทุกอย่าง พวกคุณทุกคนคือนางมาร พ่อกำลังหมดหวังและทนไม่ได้อีกแล้ว พ่อบอกคงจะดีถ้าพ่อตายไปซะ คาเทลิน่าบอกถ้าอย่างนั้นเธอจะเป็นคนช่วยพ่อเอง ทุกคนตกใจว่าคาเทลิน่าเป็นคนฆ่าพ่อเหรอ มาเรียพูดขึ้นมาว่าไม่มีใครฆ่าคุณมาเชลโล เพราะเขายังไม่ตาย คาเทลิน่าบอกเรากำลังสนุกกับการที่พ่อแกล้งตาย หลังจากนั้นเขาจะได้ฟังหลังบานประตู ว่าทุกคนคิดยังไงกับเขา เขาอยากรู้ว่าใครจะร้องไห้มากที่สุด ใครจะพูดถึงเรื่องเงินมากที่สุด ใครพูดถึงความรัก เพราะวันนี้เขาจะไปหาทนาย และอยากรู้ว่าจะเปลี่ยนพินัยกรรมยังไงดี คาเทลิน่าเป็นคนจัดฉากการตายของพ่อ โทรหาเวโรนิก้า ตัดสายโทรศัพท์ ตัดสายเครื่องยนต์ ล็อกประตูบ้าน เอายาของน้าไปไว้ใต้เตียงแม่ ขโมยหุ้นธนาคารของยาย เอาปืนปลอมใส่ในกระเป๋าของเวโรนิก้า สลับกุญแจห้อง พ่อจะได้ไม่ต้องแกล้งนอนคว่ำหน้าทั้งวัน แต่มาเรียบังเอิญเห็นมาเชลโลทางหน้าต่าง ตอนนี้มาเชลโลยังไม่ตาย แต่ทุกคนก็เริ่มอยากฆ่าเขาจริงๆแล้ว ทุกคนจึงเปิดประตูเข้าไปในห้อง แต่ก็พบว่ามาเชลโลไม่อยู่ ทุกคนจึงไปดูที่ระเบียง และพบว่ามาเชลโลตกระเบียงลงไปตายอีกรอบ แต่รอบนี้ดันตายจริงๆ ภาพตัดไปที่ทุกคนกำลังให้ปากคำกับตำรวจว่ามาเชลโลตั้งใจฆ่าตัวตาย ทุกคนรู้ว่าเขากำลังมีปัญหาการเงินรุมเร้า และตีหน้าเศร้ากับการตายของมาเชลโล นักสืบจึงฝากนามบัตรถ้านึกอะไรออกให้ติดต่อเขามา อากอติน่าคว้านามบัตรเอาไว้และยั่วยวนนักสืบสุดหล่อ และนักสืบก็กลับไป แม่ตำหนิคาเทลิน่าว่าลูกทำตัวแย่มาก ผู้หญิงต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่ตีกันเอง ยิ่งผู้ชายขอร้องก็ยิ่งห้ามทำเด็ดขาด คาเทลิน่าขอโทษทุกคน ทุกคนจึงตัดสินใจว่าจะอยู่รวมกัน เพราะยังไงก็ได้มรดกของมาเชลโลมาแล้ว และอีกไม่นานก็จะมีเด็กเกิดมา และภาพยนตร์เรื่อง7สตรี1ฆาตกรรมก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ตัวหนังไม่ได้เฉลยนะว่ามาเชลโลฆ่าตัวตายหรือพลัดตกลงไปตาย ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ